สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทัวร์บ้าน อี พี ที่สองนั่นเองครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นทางเดินนะครับ มีสองทางเดิน แบบมันจะแอบไปนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เพราะว่าผมปรับเป็นสองสองชั้นเลยอะ <laughs> จะได้เห็นชัดๆนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหีบนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ชั้นสองก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ picture นะ แล้วก็มี furnace กับ craft นะครับ มาดูที่ชั้นที่สามนะ อาจจะกระตุกกระตุกนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เพราะผมปรับเป็นชั้นสามสิบสองนะ ตรงนี้ก็เป็นวิวที่ดู <laughs> บ้านทัวร์บ้านบ้านที่หนึ่งนะ อันนี้บ้านที่หลังที่สองนะ เตียงมีสองมีสี่เตียงนะครับ โอเค ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าชั้นสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ชั้นสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ไปร่วมกันเลยนะ โอ้ใกล้มืดแล้วนะครับ ทำไมมันชอบมืดตลอดเลย ก็จะเป็น Nether นะครับ เออเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวผม time set day ก่อนปะโถเอ้ย โอเค เข้านะ เราเราเข้าเข้าเข้า เข้าก็จะเป็น เอ่อ มันโหลดอืดจริงๆอะนะ นั่นก็จะเป็น จะเป็นบล็อกอีกแล้ว จะเป็นสะพานนะอืม ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ สะพานเฉยๆ โอเค มาดู ต่อไปกันเลยนะ มาดู มาดูส่วนของหลังบ้านนะครับ อืม หลังบ้าน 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 ต้องลงไปอีก ประตูตรงนี้ก็จะมีหญ้านะ จะมีต้นไม้ ไม่ใช่หญ้าดิ จะมีต้นไม้ เป็นไม้ที่มันเป็นใบไม้นะครับ เกาะอยู่แถวๆตรงขอบนะ อ่า มาสู่ มาดูส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ อือหือ นะ อะไร อะไรจะดีขนาดนั้นนะ บ้านหลังนี้เนี่ยก็ข้างบนก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ข้างบนก็ไม่มีน้ำนะ จะเป็นบ้านแบบ ใช้เป็นแบบ ใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ ก็สำหรับบ้านนี้ก็สร้างมาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ทัวร์บ้านแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย